สวีดัสสวัสดีเจ้ามนุษย์ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม MiesniperTV นะครับ เราจะมาสอนปั้มโค๊ดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คืออัปเดตหลังจากอัปเดตใหม่เนาะในวันที่ 16 ที่ผ่านมานะครับ ดูซิว่า โค้ดของ หลังจากอัปเดตนะครับ มันจะต้องทำเหมือนเดิมไหมอ่ะฉลองปีใหม่นะครับ โค้ดนี้เป็นกิจกรรมฉลองปีใหม่นะครับ ก็ตามนี้นะครับ ฉลองปีใหม่กับ เซิร์ฟสเก็ตนะครับอีเวนต์ของเซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็มาคล้ายๆเดิมนะครับอีเวนต์นี้ก็เล่นแผนที่เซิร์ฟสเก็ตนะครับ ก็จะได้ รางวัลตามนี้นะครับ 10 ครั้งก็ได้แสงนะครับ20 ครั้งก็ได้แสงออกเกาะนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นส่งโค้ดเชิญเพื่อน 10 ครั้ง 2,000 หินเพชร 20 ครั้ง 2,000 หินเพชร 30 ครั้ง 2,000 หินเพชร 40 ครั้งได้ตั๋วสุ่มฟรีนะครับ แล้วก็ 50 ครั้งได้ 2,000 กว่าเพชรเนาะอ่ะก่อนอื่นกดคัดลอกโค้ดของเราเลยครับ อย่าลืมนะครับ กดเข้ามาคัดลอกโค้ดของเราไว้เลยนะครับ หลังจากนั้นกดตั้งค่า แล้วก็ออกจากระบบนะครับ ออกจากระบบเกมไป สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ทำตามผมเลย ออกจากระบบเกมของเรานะครับ แล้วมันจะขึ้นหน้า อย่างนี้ครับ เดี๋ยวแป๊บนึงโอเคนี่ครับ ขึ้นหน้าให้เล่นนะครับ แล้วก็ล็อกอินแบบ GUEST เหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมกดข้างล่างสุดนะครับ ล็อกอินข้างล่างนะ แล้วกดยอมรับทั้งหมดแล้วกดยอมรับสีเขียวตรงกลางไปเนาะ พอยอมรับเสร็จเราก็กด พิมพ์ชื่ออะไรไปก็ได้ ตามที่เราอยากพิมพ์ชื่อโอเคไหม โอเคครับ พิมพ์ชื่อลงไปเนาะหลังจากพิมพ์ชื่อไปเราก็รอเกมโหลดนะครับ โหลดเกมเข้าไป ก็กดหยุดนะฮะโอเค กดหยุดลงไปข้างล่างก็ได้กดเน็ต โอเค กดตกลง ไปกดข้างจดหมายนะครับ แล้วกดตั้งค่านะครับ แล้วกด ตรงคูปองนะครับ เลื่อนมาล่างสุดเนาะ คลิกที่นี่เพื่อกรอกโค้ดเชิญเพื่อนนะครับ กดตรงนั้นแล้วก็กดวางโค้ดที่เรา คัดลอกมาตอนแรกเป็นโค้ดของ ID หลักของเรานะครับ วางไปก็เสร็จแล้วครับ1โค้ดเห็นไหม ง่ายมากเห็นไหมครับแล้วเรากดออกจากเกมนะ แล้วก็ลบแอปทิ้งไปครับ ลบแอปเกมทิ้งเนาะแล้วกดดาวน์โหลดเกมกลับมาใหม่นะครับ เราจะทำแบบนี้นะครับ วนลูปไปวนลูปมาจนครบ 50 ครั้งนะครับ ถ้าครบ 50 ครั้งแล้ว เราก็จะได้รับของรางวัลตามตอนนั้นเลยที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ มาถึงตอนนี้เราก็ ทำให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ กดดาวน์โหลดเกมเนาะแล้วกดดาวน์โหลดทรัพยากรไปครับ ดาวน์โหลดทรัพยากรไป ก็น่าจะใช้เวลานิดนึงนะครับในตรงนี้นะครับสำหรับการกรอกโค้ดนะครับโค้ดมันสามารถใส่ให้เพื่อนได้แค่ครั้งเดียวนะครับ การที่คุณจะกรอกโค้ดลงไปนะครับคุณต้องถามเขาก่อนว่า เขาเคยใส่โค้ดให้คนอื่นหรือยังครับ เพราะว่าโค้ดหนึ่งเนี่ยมันใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับต่อ ID เนาะ ผมจึงมาสอนในคลิปการปั๊มโค้ดนี่ครับโอเคครับ กดล็อกอินจาก GUSEST เหมือนเดิมนะครับล่างสุดแล้วก็กด พิมพ์ชื่อพิมพ์ชื่อเข้าไป แล้วก็กดข้ามไปครับ เพื่อความรวดเร็วเนาะ โอเคกดหยุดเกมกดหยุดไปครับกดหยุดข้างบนนะเห็นมันเขียนว่าหยุดเขากด next กันครับที่มันมีแสงขึ้นเมื่อกี้แล้วกดปุ่มที่ข้างจดหมายอีกรอบหนึ่ง กดเข้าไปครับ แล้วก็กดคูปอง โอเคครับเลื่อนมาล่างสุดเนาะแล้วคลิกที่นี่เพื่อกรอกโค้ด ที่ได้จากเพื่อนนะ วางโค้ดจาก ID หลักของเรานะครับที่เราคัดลอกมาเนาะ โอเคหลังจากนั้นเราก็กดวางโค้ดนะครับเห็นไหมมันก็เป็นที่เรียบร้อยครับเป็น ครั้งที่2แล้วครับเห็นไหมเราจะได้โค้ด2ปั๊มมา2ครั้งแล้วเนาะแล้วก็กด ลบเกมทิ้งครับ กดออกไปครับลากออกไป แล้วก็ ลบเกมของเราทิ้งนะครับเห็นไหม กดเกมเศรษฐีแล้วก็ลบแอปออกไปนะครับ พอลบแอปเสร็จปั๊บเราก็กดไปโหลดใหม่ครับอย่างเงี้ยเราทำอย่างนี้วนไปวนมาวนไปวนมาจนครบ50ครั้งนะครับถึงเราจะได้โค้ดครบ50นะครับ สำหรับอันนี้นะครับเป็นสายฟรีนะครับ ซึ่งเราจะไม่เสียตังค์ในการ ปั๊มโค้ดนะครับอันนี้เราปั๊มเองเนาะสำหรับคนที่ขยันนะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจนะครับก็ไปจ้างปั๊มเอาครับ แต่ไม่ขอจะแนะนำนะครับเพราะว่า อะไรที่เราทำด้วยตัวเองมันจะภูมิใจกว่าเนาะ แล้วก็อีกอย่างมันก็ไม่เสียเงินด้วยนะครับถ้าเราจ้างเขาบ่อยๆเดี๋ยวเราจะเคยตัวนะครับโอเค ก็ดาวน์โหลดเกมมาครับ เหมือนเดิม พอดาวน์โหลดเกมนะครับช่วงนี้มันก็จะใช้เวลามากนะครับตอนช่วงเริ่มดาวน์โหลดทรัพยากรนะครับมันก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ โอเคดาวน์โหลดไปครับ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับแลกเปลี่ยนโค้ดกันได้ครับคือถ้าจะแลกเปลี่ยนโค้ดกันนะผมขอแนะนำให้ถามเขาก่อนว่าเขาเคยใส่โค้ดให้คนอื่นไหมเพราะว่าโค้ดอ่ะมันสามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ หลังจากนั้นผมจะมาล็อกอิน ใน LINE ให้ดูนะครับว่าโค้ดที่เราปั๊มไปเมื่อกี้2โค้ดอ่ะมันจะได้ไหม โอเคครับล็อกอินด้วย LINE เนาะก็คือด้วย LINE ก็คือ ID หลักของเรานั่นแหละ กดเข้าไปครับยืนยันนะครับ กดอนุญาต โอเคครับกดอนุญาตเข้าไป มันก็จะลิงก์เข้าไปกับตัวเกมนะครับเป็น ลิงก์เข้าไปใน ID หลักของเรา ID แรกของเรานะครับ เราอยากปั๊ม ID ไหนแล้วก็เอาโค้ดของ ID นั้นนะครับมาปั๊มเนาะ แตะที่หน้าจอไปครับ แล้วกด คูปองนะครับ เห็นไหมมันจะขึ้น ใต้ นี่ครับที่ผมปั๊มเมื่อกี้2โค้ดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาแล้วเห็นไหมง่ายมากนะครับ แล้วก็มันอาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ เราไม่ต้องเสียเงินในการปั๊มนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่สายฟรีนะครับ ก็แนะนำนะครับปั๊มโค้ดแบบนี้นะครับ แล้วก็ใครคิดว่า คลิปนี้มี สาระน่ารู้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เจอกันใหม่เนาะ